ลายมือของใครนะคะ มีเส้นสมองเกิดห่างจากเส้นชีวิต เป็นช่องว่างลักษณะแบบนี้นะคะ ไม่ได้ติดกับเส้นชีวิต และก็จุดเริ่มต้นของเส้นสมองมีสามเหลี่ยมเกิดขึ้น บ่งบอกว่าคนคนนี้เป็นคนที่เฉลียวฉลาดนะคะ ฉลาดมาตั้งแต่เด็กค่ะนะคะ แล้วก็มีเส้นเล็กๆฝอยนะคะ ขึ้นไปที่เนินพฤหัส ลักษณะแบบนี้จะต้องเป็นเส้นที่เกิดมาจากเส้นสมองนะคะ บ่งบอกว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานนะคะ ใฝ่ฝันทะเยอทะยานที่จะทำให้ตัวเองนั้นยกระดับฐานะให้สูงขึ้นนะคะ รวยขึ้น มีหน้ามีตา มีชื่อเสียงนะคะ ที่ดีขึ้น ร่ำรวยนะคะ มีเกียรติยศชื่อเสียงนั่นเองนะคะ เป็นคนที่พยายามที่จะผลักดันตัวเอง ใช้ความฉลาด